S <S <S มาอีกข่าวนึงนะคะ,คะเป็นข่าวของหนุ่มๆบ้างะค่ะเป็นเรื่องของหนุ่มแดนนะคะเพิ่งเปิดตัวว่าคบหากับนักแสดงรุ่นน้องน้องแพทแพตตี้ไปบัดบัดเรียกว่าดีกรีความหวานนี่ยังพุ่งไม่หยุดเลยแถมสาวแพทยัยงบอกว่าแดนน่ะเป็นรักแรกแล้วอยากใช้เป็นรักสุดท้าย,ย <S <S ไม่รู้พูดอย่างนี้ป่าเลยโผล่เขาก็เห็นเป็นเด็กวัยรุ่นแล้วพูดอย่างนี้แบบเนี้แดนฟังแล้วแล้วล้าจะไหวไงเราไปฟังแดนบ้างดีกว่าว่าแพทพูดอย่างไงแดนว่างไง เรเกียดพี่สีก็รู้ดีใจครับแล้วก็ก็จะยังจะดูแลรักแรกของเขาให้เต็มที่ครับดูแลครักเขาช่วยกันติดกันใจกันในหลายเรื่องนะครับขอบคุณพ่อคุณแม่ก็น่ารักครับคนอารมณ์ดีเขาก็ก็คุยกันได้เรื่อยๆครับก็สบายใจนะครับไปไหนมาไหนก็ก็สบายใจอะครับยิ้มอย่างนี้เป็นยังไง ไม่ม right. ีบ้างครับไปถึงไหนแล้วข as ึ้นเรือเงี้ยอ่อแล้วเกี่ยวกับแบบอย่างเงี้ยนะรักๆกัเลยนะก็เดี๋ยวได้ฟังครับ